ที่นี่ช่อง YouTube ของบุญส่งฟาร์ม สวัสดีครับกับผมนายบุญส่งยุวนา ผมอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลน้ำอ่างอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ วันนี้ก็จะมานำเสนอ การเลี้ยงควายนะครับนะ วันนี้ ก็จะนำข้อมูลเกี่ยวกับ ครอบครัวของแม่บุญรอดหนึ่ง นะครับนะ ที่ ให้ลูกทั้งหมดหกตัว นะครับ เพศผู้สามเพศเมีย สามนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับ แม่บุญรอดสองซึ่งเป็นลูกของแม่บุญรอดหนึ่งนะครับนะ ที่ ได้นำเสนอไปแล้วคือแม่บุญรอดหนึ่ง วันนี้ก็จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับแม่บุญรอดสองครับ ครับขอเชิญท่าน รับชมเกี่ยวกับแม่บุญรอดสองได้เลยครับ